สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยวสิมันยิ่งกว่าเกี่ยวยิ่งกว่าไม่เกี่ยวหน่อย อย่ามัวแต่โลกิยะอย่ามัวแต่โลกุตระสิ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่นะโลกมันจะได้ยิ่งกว่าไม่ สิ่งที่ยิ่งกว่า นะ เกี่ยวไม่เกี่ยวนะลูกไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองอ่ะ สิ่งที่มันยิ่งกว่าเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมันไม่เกี่ยวอะไรนะ ที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งไม่เกี่ยวเองนะลูกมันจะได้ยิ่งกว่าเกี่ยวไม่เกี่ยว อย่ามาอยู่แค่โลกิยะโลกุตระอะไร มันจะได้ มหากรุณาไปแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณในการว่างล้างไปเอง มาอยู่แค่โลกิยะอยู่แค่โลกุตระ เมื่อไหร่จะได้กรุณาเมื่อไหร่จะได้มหากรุณามาอยู่แค่ติดแค่หลุด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ติดไม่เกี่ยวก็หลุดซิ จะกลายเป็นมหากรุณาว่างล้างกันไปเอง ไม่อยู่แค่คติในหลุดคติในติดอะไร คาคติ มันโลกิยะโลกุตระอะไรมัวแต่คาคติ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองดิ จะได้เนื้อหาโดยมหากรุณาโดยดุษฎี มันจะกลายเป็นว่างล้างกันไปเลยลูกนี่มันนิพพานโปรด ว่างโปรด ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองสิ จะได้ไม่มัวแต่เลื่อนลอยอยู่แค่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไร มันจะได้ล้างสมุทัยล้างตัณหาในการคอยเกี่ยวคอยไม่เกี่ยวนั่นแหละ คอยไหมคอยไม่ไหม สมุทัยทั้งนั้นที่ไปคอยไหมคอยไม่ไหมลูก สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไหมสิ มันจะได้ยิ่งกว่าไหมยิ่งกว่าไม่ไหม สิ่งที่ไม่ใช่อะไรมันไม่เกี่ยวสิ มันจะได้ยิ่งกว่าเกี่ยวไม่เกี่ยว อย่ามาอยู่แค่สมุทัยในการเกี่ยวในการไม่เกี่ยว อย่ามาอยู่แค่สมุทัยอย่ามาอยู่แค่ตัณหาในการไม่ไม่ไม่อะไร สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่เอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว ทุกพฤติกรรมเลยท่ามกลางโลกธาตุสังสารวัฏท่ามกลางเวไนยสัตว์ ท่ามกลางคุณรัตนตรัยท่ามกลางวัดวาศาสนาท่ามกลางพุทธสถาน ท่ามกลางพุทธันดร ก่อนพุทธันดรหลังพุทธันดรทุกๆพฤติกรรมเหมาะควรไม่เหมาะควรก็ตามทีนะโดยกายวาจาจิต กรรมทั้งนั้นลูก ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ
อโหส
อโหสิ
ิ อโหส
อโหสิ
ิ อโหสิ
เอาไป